พบกันอีกแล้วนะครับเด็กๆ กับช่วงการสนุกกับการบันทึกนะครับ วันนี้เพื่อนของเราเขาไปพบตัวประหลาดอะไรในลำน้ำเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับ แล้วเราก็จะบันทึก ตัวประหลาดของเรานะครับ วันนี้ก็คือตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้น อย่างที่เคยบอกนะครับ แมลงเนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะประมาณเท่ากัน เราก็แบ่งครึ่งไว้ก่อนเลยสำหรับการเริ่มต้น หน้าตาของตัวอ่อนแมลงพวกแมลงปอพวกนี้นะครับ มันแปลกมากเลยครับ มีทั้งตัวยาวตัวสั้น ตูดอ้วน ตูดผอม ตูดยาว แต่ตัวนี้มันก้นมันจะป้อมๆนะครับ ส่วนต่อมาก็คือที่ลำตัวและหลัง มันก็จะมีเกราะรูปร่างประหลาดๆรูปเหลี่ยมๆ พอได้เกราะชิ้นแรก ก็ส่วนที่เป็นชิ้นของที่ด้านหลังนะครับ ชิ้นนี้มันจะมีปีกงอกออกมาด้วย ปีกนี่มีลักษณะคล้ายๆ ปีกแมงปอที่อยู่ข้างบนนะครับ แต่เหมือนจะสั้นกว่า ส่วนสุดท้ายก็คือก้น ก้นของตัวนี้ป่องออกมามากเลยนะครับ กลมๆ แล้วก็แบ่งเป็นชั้นๆ ประมาณสักหกชั้นเจ็ดชั้น ตรงกลางก็จะมีเหมือนคล้ายๆหนามแหลมๆเล็กๆ ดูแล้วคล้ายๆสัตว์ประหลาดในหนังยอดมนุษย์เลยนะครับ พวกนี้ไม่มีเหงือกนะครับ หายใจด้วยการปั๊มน้ำเข้าทางปากแล้วออกทางก้นฟุดออกมา เพิ่มออกซิเจนสำหรับตัวเอง เสร็จแล้วเราก็มาต่อที่ขา แมลงเนี่ยมีหกขานะครับ ส่วนแมงมีแปดขา เช่นแมงมุม ตัวแมลงปอนะครับ เมื่อโตขึ้นก็จะลอกคราบแล้วก็จะโตขึ้นไปเป็นแมงปอที่เราเห็นเห็นบินอยู่ในอากาศนะครับ จะตัดเส้นที่ขาต่อนะครับ หลังจากตัดเส้นแล้วนะครับ เราก็จะลงสีนะครับ ใครถนัดสีอะไรเราก็เลือกใช้ตามสะดวกเลยครับ แต่วันนี้ผมเลือกใช้สีไม้นะครับ ตัวอ่อนแมลงปอตัวสั้นเนี่ยครับ ตัวมันเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลย ผมก็เริ่มจากลงสีส้มๆเบาๆไปก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มใช้สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ให้สีน้ำตาลอ่อนเริ่มไล่สีขึ้นมา ส่วนไหนที่เป็นด้านล่างเนี่ยเราก็ทำให้สีเข้มหน่อย ส่วนที่ก้นเนี่ยเราก็ทำให้มันกลมๆนิดนึงด้วยการไล่สีไปด้านเดียวครับ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกทำเงาด้านที่เราต้องการนะครับ แล้วสุดท้ายที่ตานะครับ ให้สีน้ำตาลเข้ม เว้นสีขาวไว้สักนิดให้มันเป็นแววตาของมัน แล้วก็ใช้สีดำอีกครั้งหนึ่งทำเงา จดบันทึกอันที่เราสังเกตเห็นนะครับ พ่นน้ำออกมาจากก้นได้ แล้วก็เขียนขนาดจริงที่เราเจอซะหน่อย เพราะรูปนี้เป็นรูปที่เราวาดจากขยายขึ้นมา เราวาดคร่าวๆเป็นขนาดจริงอยู่ข้างๆก็ได้นะครับ เอาละครับ สัตว์ประหลาดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เมื่อเด็กๆไป สำรวจธรรมชาตินะครับ ก็อย่าลืมบันทึกนะครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกของเรา เราทำสวยไม่สวยยังไง ก็เป็นบันทึกของเรานะครับ ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกก็พอแล้วนะครับ